เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าคลุกคลีนะคะอยู่กับชาวบ้าน เป็นทั้งนักพัฒนาชุมชน ผู้ประสานงาน นักออกแบบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะ ว่าเขาทำยังไงกับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนั้นนะคะ อาจารย์เดชาอนันต์อิทธิค่ะ เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ในชุมชนของเราค่ะ
การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนนี้นะครับ มันก็เป็นปัญหาใหญ่มากเลยสำหรับปัจจุบันนะครับ เพราะว่ากลุ่มงานหัตถกรรมต่างๆของท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวเอง เราต้องมีการฝึกชาวบ้านหรือฝึกชุมชนต่างๆเนี่ยให้เขามีความยั่งยืนหรืออยู่ได้นะครับ โดยที่เราต้องมีความเข้าใจเข้าใจวัฒนธรรมของเขาเข้าใจลักษณะการเป็นอยู่ หรือเข้าใจท้องถิ่นต่างๆและให้เขาสร้างงานตรงนั้นอ่ะให้สังคมโดยรวมยอมรับมันก็จะเกิดเกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับเหมือนง่ายๆกับเสื่อกก เสื่อกกแต่ละที่เนี่ยทุกชุมชนเนี่ยมีมีมีเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าชุมชนไหนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับใกล้แหล่งน้ำก็จะมีพวกกกกกถือไหลเขาก็จะมาแปรรูปเป็นเสื่อใช่ไหมครับกระจูดอย่างเงี้ยครับแปรรูปเป็นเสื่อเป็นเสื่อเหมือนกันแต่วัสดุต่างกันต่างกันแต่ละชุมชนนะครับนี่คือเอกลักษณ์ละ สองก็คือลวดลาย แล้วถ้าชุมชนเนี่ยก็จะมีลวดลายไม่เหมือนกัน เราต้องพยายามสร้างเอกลักษณ์ตรงนี้ให้เกิดขึ้นว่าลายนี้นะเป็นของชุมชนนี้ลายนี้เป็นของชุมชนนี้จังหวัดนี้นะครับ เรื่องของการย้อมสีเหมือนกันว่าย้อมสียังไงให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนี่คือสิ่งเขาต้องมาแข่งคิดอย่างงานที่นี้นะครับ ก็จะเป็นงานของไม้ไผ่นี่ผมเกิดไอเดียว่าให้เขาลองทำตุ๊กตา ตุ๊กตาง่ายๆนะครับ ก็คือมองครับมีตัวมีหัวมีแขนมีขาจากวัสดุไม้ไผ่ที่เขาเหลือทิ้งเป็นเศษเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นโคมไฟหรือทำเป็นอื่นๆให้เขา นี่เป็นงานเป็นงานต้นแบบอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับแต่ละชุมชนนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามสร้างวัฒนธรรมของเราเองให้ได้นะครับ ให้รู้ว่าสินค้าเราเนี่ยมีคุณค่ามีมูลค่าทางจิตใจมากกว่าที่มีมูลค่าอยู่ที่ตัวสินค้านะครับ เพราะว่าเมื่อคนที่จะซื้อซื้อกลับมานะครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาภูมิใจที่เขาได้ไปถึงและเขาได้สิ่งนั้นกลับมา